บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ปราสาทพระวิหาร หรือว่าพื้นที่ที่เขาบอกว่ามันเป็นของเขา ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทัวร์ลงไม่นานนะฮะ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่า Facebook ฮุนเซนนะครับได้มีการบล็อก ไอ พี address ที่มาจากประเทศไทยทั้งหมดฮะ คนไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้ คนไทยไม่สามารถที่จะไปเข้าดู เนื่องจากว่าทัวร์คณะใหญ่นะครับ มีการไปลงจนทำให้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ เกิดอาการหลอนขึ้นมา จึงได้มีการบล็อก ไอ พี ของไทยทั้งหมด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อนะครับ เรียกว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงฮะระหว่างประเทศ มันก็เกิดจากกรณีที่นายฮุนเซนนะครับ คนไทยเรียกว่าปากแจ๋วอะนะ ปากแจ๋วก็คือเขาก็โพสต์ข้อความนี่แหละ และบังเอิญว่าข้อความดังกล่าวนั้นมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงนะฮะมายังฝั่งไทย มันก็เลยทำให้คนไทยหลายคนนะครับ ก็เข้าไปอ่าน Facebook ของฮุนเซน เมื่ออ่านจบแล้วครับ ก็รู้สึกว่าแสดงความไม่พึงพอใจปรารถนาเท่าไหร่ฮะก็เลยทำให้คณะทัวร์ไทยนะฮะ น่าจะเป็นคณะใหญ่เลย ไปกันเป็นรถบัสนะครับ น่าจะหลายคันรถบัสเลยครับ ก็ไปลงใน Facebook ของฮุนเซนนะฮะ ท่านผู้ชมขอโทษนะ เราต้องเรียกให้เต็มยศหน่อย เราต้องเรียกว่าท่านจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซน ถ้าเป็นท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรฮะ ขอคนละคอมเมนต์นะฮะ ว่าคนไทยเนี่ยเรียกว่าท่านฮุนเซนว่าอย่างไร ฮุนเซนเนี่ยก็เป็นประธานวุฒิสภากัมพูชาครับ แล้วก็เป็นบิดาของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็คือนายฮุนมาเน็ต เขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความครับ ผ่าน Facebook ที่ต้องการจะบ่งบอกว่ามันมีคนไทยบางกลุ่มนะ เข้ามาใน Facebook ของผม แล้วก็โพสต์ข้อความที่รับไม่ได้ท่านผู้ชม เขาก็ต้องการจะบ่งบอกว่าคนไทยเหล่านี้เป็นพวกสุดโต่ง แล้วก็ต้องการเข้ามาทำลายความสมัครสามัคคีกันนะครับ ระหว่างรัฐบาล ประชาคม กัมพูชา และก็ไทย คนเหล่านี้ต้องการมายั่วยุฮะให้เกิดความตึงเครียด แล้วก็นำมาสู่ความไม่ลงรอยกันทางทหารระหว่างสองประเทศ ซึ่งคณะทัวร์ที่มาจากฝั่งไทยนะครับ หลายคณะก็เลยมีการเข้าไปคอมเมนต์นะฮะ เรียกร้องให้ทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับ ควรจะต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าว ฮุนเซนเนี่ยนะก็เลยมีการเขียนข้อความ แล้วก็แจกแจงถึงสามประเด็นด้วยกันฮะ ก็คือหนึ่งเขาต้องการพูดถึงสามเหลี่ยมมรกตว่ามันเป็นดินแดนของกัมพูชา ฐานกัมพูชานั้นได้มีการประจำการในพื้นที่ดังกล่าวก่อนข้อตกลงสันติภาพในกรุงปารีสครับ ก็คือเมื่อประมาณ สิบสี่ ปีก่อน ก่อนที่ไทยกับกัมพูชานั้นจะมีการเข้ามาบันทึกความเข้าใจร่วมกัน ในปี สี่สาม เป็นพศในฝั่งไทยครับ แต่กัมพูชาเรียกว่าปี สองพัน ก็จะมีองค์กรโลกครับอย่าง ยู เอ็น ที เอ ซี เนี่ยสามารถเป็นสักขีพยานได้ แล้วถ้าหากว่าตกลงกันไม่ได้ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ไปคุยกันที่ศาลโลกเลยฮะ คือฮุนเซนต้องการจะบอกว่า ถ้าเคลียร์ปัญหากันไม่จบ เดี๋ยวไปว่ากันที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าฮุนเซนเนี่ยนะกำลังจะนำเรื่องนี้ครับไปขึ้นสู่ศาลโลกแล้ว ในเรื่องนี้นะ รัฐบาลไทยเนี่ยอย่าไปจี้ตามเขานะ วางเฉยไว้จะดี หากว่ารัฐบาลไทยไปจี้ตามเขาเนี่ยแล้วก็นำประเด็นดังกล่าวขึ้นสู่ศาลโลก ผมถามว่าทันเหลี่ยมเขาหรือเปล่า แต่ท่านผู้ชมครับ เราเนี่ยได้มีการประกาศว่าไม่รับอำนาจศาลนะ ในสมัยที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี มีการพูดว่าไทยเนี่ยไม่รับอำนาจศาลแล้ว แล้วถ้าหากว่ารัฐบาลในปัจจุบันนี้ยังจะไปจี้ตามเขานะ เอาเรื่องเนี่ยไปคุยกันที่ศาลโลกเพื่อตกลงกัน ถ้ามันแพ้ขึ้นมาเนี่ย รัฐบาลก็รับผิดชอบไป ซึ่งเรื่องนี้มันควรปล่อยให้คณะกรรมการนะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันดีกว่า ก็คือ เจ บี ซี กับ จี บี ซี หรือแม้แต่ อาร์ บี ซี เนี่ยเขาก็คุยกันไปครับหาข้อตกลงกันไป เชื่อมั่นได้ว่า มันก็ต้องตกลงกันได้ครับ หากว่าตกลงไม่ได้ก็ต้องอยู่ในกรอบกติกาเดิม ก็คือเป็นพื้นที่ No Man Land ทุกอย่างมันก็จบฮะ ไม่มีปัญหา ในเมื่อเราใช้ไม่ได้ คุณก็ใช้ไม่ได้ เราก็ว่ามันก็แฟร์ๆกันทั้งคู่ครับ ไม่ใช่ว่าจะมาเหลี่ยม เอาเรื่องเหลี่ยมๆนะ เช่นการขุดคูเลสนี่แหละ แล้วก็ถ่ายรูป ดูสิ มันเป็นดินแดนของกัมพูชานะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยกัมพูชาจะมาขุดคูเลสได้ยังไง ยาวตั้งหกร้อยสามสิบเมตรน่ะ เป็นระยะทางกว่าเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะ เขาก็อ้างว่าถ้ามันไม่ได้เป็นดินแดนของกัมพูชาเนี่ย กัมพูชาคงไม่ได้ขุดยาวถึงขนาดนี้ล่ะ ท่านผู้ชมครับ ก็อยากจะบอกว่านี่แหละ มันเล่นทีเผลอเนี่ย มันเล่นทีเผลอ เมื่อเราเผลอมันก็เข้าไปขุด แล้วก็ถ่ายรูปครับ ต้องการไปเคลมต่อศาลโลก เราก็อย่าไปหลงกลมันกันแล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เขาก็มีการนำรูปภาพเก่าฮะ หลายปีแล้ว น่าจะประมาณสัก สิบห้า สิบสี่ ปีก่อน เขาก็ไปยืนถ่ายรูปครับคู่กับภรรยาของเขาในเครื่องแบบทหาร เต็มยศฮะ เป็นเครื่องแบบลายพรางทั้งคู่เลยฮะ เพื่อนำมาแสดงเป็นหลักฐานว่านี่ไง เขาเนี่ยเคยได้มีการไปยืนในพื้นที่ดังกล่าว ถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นอาณาเขตของกัมพูชา เขาจะมายืนได้อย่างไร เขาก็บอกว่าการยืนครั้งนั้นนะครับ ต้องการมาต้อนรับทหารลาว แล้วก็ต้องการเข้ามาพูดคุยกัน แต่ว่าพื้นที่ศาลาตรงนี้นะครับ มันได้ถูกทำลายไปแล้ว แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เขาก็ยังอ้างว่ากัมพูชาไม่สามารถที่จะถอนทหารออกจากพื้นที่ของตนเองนะ เขาใช้คำว่าตนเอง ก็เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ของเขาเนี่ย แล้วเขาก็เคยพูดกับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ก็คือในสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ปราสาทพระวิหาร หรือว่าพื้นที่ที่เขาบอกว่ามันเป็นของเขา ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทัวร์ลงไม่นานนะ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่า Facebook ฮุนเซนนะครับ ได้มีการบล็อก ไอ พี address ที่มาจากประเทศไทยทั้งหมดนะคนไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้ คนไทยไม่สามารถที่จะไปเข้าดู เนื่องจากว่าทัวร์คณะใหญ่นะครับ มีการไปลงจนทำให้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ เกิดอาการหลอนขึ้นมา จึงได้มีการบล็อก ไอ พี ของไทยทั้งหมด